ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเพลินพิจิตรชื่นจิตพิจิตรชื่นใจ ซึ่งจัดขึ้นวันที่ สี่ และ ห้า เสาร์อาทิตย์นี้ สี่โมงเย็นถึง สามทุ่ม ในงานท่านจะพบกับบรรยากาศชิลๆริมบึงสีไฟ แถมยังมีดนตรีสดให้ท่านฟังแบบสบายใจ และยังไม่พอท่านยังพบกับของกินมากมายที่ถูกคัดสรรมาในงานนี้ แถมบางเมนูมีขายเพียงในงานนี้เท่านั้น และยังได้ชมบรรยากาศของว่าวและบอลลูน ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นพร้อมกัน เท่ากับมางานเดียวได้สนุกยกกำลังสอง และทางทททเขาได้ยก photo booth มาให้ถ่ายรูปและรับรูปกลับบ้านกันไปฟรีๆแบบนี้ พบกับกิจกรรมพิจิตรสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็น paint หน้าและงาน craft ต่างๆ เสร็จแล้วแอดก็ไปสำรวจของกินกันเลย ตัวไฮไลท์ก็จะมีบาร์ต้นไม้ เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลจากชิมฮงเอ็กชิมนิยม มีเมนูเครื่องดื่มและเค้กพิเศษจากลาเวน่า มียำส้มโอกระทงทอง ก๋วยเตี๋ยวปลากิมอันนี้อร่อย หมูย่างไททันน้องแอดเองอร่อย ผัดไทยจากเตี๋ยวปิ่นโตไต่ฮะ ร้านดังจากวังกด และยังมีร้านอร่อยอีกมากมายภายในงานอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้รู้ว่าบ้านเราก็มีงานดีๆแบบนี้ สวัสดีครับ